สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็มาสอนนะครับวันนี้ ก็เป็นวันว่างนะครับไม่ใช่วันว่างวันเดียวกันเนี่ยผ่านไม่กี่นาทีนี่แหละนะครับก็มาทำต่อนะครับ เผื่อคือมันมีเวลาก็มาทำให้นะครับ ก็อย่าบ่นกันนะครับว่าทำไมคลิปไม่เห็นมีมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางคนอาจเติม VIP ไปแล้วนะครับเพื่อจะรอความ รู้ที่ผมจะได้ถ่ายทอดให้นะครับแต่ขอโทษทีนะครับมันมาช้าจริงเพราะไม่ค่อยมีเวลานะครับไหนจะเรื่องเรียนไหนจะเรื่องงานที่ทำต้องส่งอาจารย์นะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาทางเรื่อง ISS นะครับ ISS นะครับบางคนมันคืออะไรบางคนยังไม่รู้นะครับ ISS นะครับพิมพ์ตรงช่องค้นหาตัวนี้นะครับพิมพ์เข้าไปนะครับ ตอนนี้ กำลัง render คลิป ที่แล้วทำอยู่ โอเคพอเข้ามาเนี่ยบางคนอาจจะงงนะครับเฮ้ยมันคืออะไรนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งดูเนี่ย นะครับ ผมก็ยังไม่รู้ความหมายจริงว่ามันคืออะไรนะครับแต่น่าจะเป็นเกี่ยวกับ ที่ทำให้เราที่ทำอะไรประมาณว่า เป็นตัวที่จะเชื่อมต่อนะครับกับคอมอีกเครื่องนึงนะครับหรือว่าเครื่องอีกเครื่องนึงมาเชื่อมต่อเรานะครับ อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมก็ไม่รู้นะครับใครผู้รู้ก็ มาบอกกันแล้วกันนะครับพิมพ์คอมเมนต์ใต้ คลิป YouTube นะครับผมก็จะได้รู้ด้วยนะครับคนอื่นก็จะได้รู้นะครับ โอเคเอาไปไม่ว่าพูดพร่ำทำเพลงนะครับ คือบางคนทำแล้วเนี่ย นะครับ แล้วมันมีปัญหาตรงที่นะครับ คือไอตัว site ตัวนี้มัน stop อยู่นะครับ จะดูนี้ นะครับมันจะขึ้น stop อย่างเงี้ย แล้วเราเข้า launcher เนี่ยจะเข้าไม่ได้ครับ เข้า launcher จะเข้าไม่ได้นะครับ ปัญหาก็ขึ้นอยู่ตรงนี้แหละ นะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะขึ้นอะไรนะครับ อันนี้กำลังทดสอบไฟล์ ให้มันขึ้น try นะครับถ้าเกิดไม่ขึ้น try มันจะไม่แจ้งว่าอะไรนะครับรอให้มันขึ้น try ก่อน รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้น่าจะทำไปแล้วนะอยู่ในไม่รู้ว่าทำไปแล้วทำไปยัง แต่ก็มาบอกกันนะครับ มามีขึ้นทายนะครับแต่บอกให้ลองครั้งที่2ครั้งที่3นะครับ มันแปลเป็นภาษาไทยแล้วเนาะ ก็มาที่ R3D Load นะครับคือใน เมื่อเราดับเบิลคลิกไอตัว Launcher เนี่ยมันจะทำการ create ตัว R3D Load ขึ้นมานะครับว่าแจ้งว่าไฟล์ตัวไหนเป็นอะไรนะครับ โดยคลิกเข้ามาเนี่ยมันก็จะบอกประมาณนี้ นะครับ ยาวๆอย่างนี้ สันนิษฐานเลยว่า 1 เราตั้ง ISS ผิดนะครับตั้งค่า ISS ผิดตั้งค่ายังไงเนี่ย ตั้งค่าที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยนะครับ ที่ได้ตัวนี้มาเนี่ยคือตั้งค่าผิดอย่างที่ 2 ก็คือ ISS มัน stop นะครับเนี่ย stop อย่างเงี้ยนะครับเราทำการเปิด นะครับเปิดอย่างนี้นะครับลองเข้าดู จะเข้าได้นะครับ แล้วเช็คที่ R3D Road นะครับมันก็จะบอกไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเช็คนะครับ finish นะครับก็พร้อมทำงาน นะครับ แล้วทีนี้ปัญหาคืออะไรนะครับมัน stop นะครับเดี๋ยว stop เดี๋ยวผม stop เมื่อ คือมัน stop แล้วทีนี้มันเปิดไม่ได้นะครับคือกด start แล้วมันจะมีอะไรขึ้นเดี๋ยวผมขอไปแก้ก่อนมันเปิดไม่ได้ ไหนวะ มันต้องทำบน VPS นะ มันต้องทำ VPS ผมเข้า VPS ก่อน สักครู่หนึ่งนะครับ เรียกไปว่าต้องทำ VPS เนี่ยส่วนมากจะเป็นที่ VPS นะครับตัวนี้ โอเค IIS นะครับบน VPS นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ คือมันจะช้าหน่อยนะครับตัว อันที่สองก็คือ Server นะครับ Server Manager นะครับเข้าไปเลย นะครับอันนี้ IIS นะครับจะเป็นอย่างนี้ชื่อย่อมันชื่อว่า Internet Information Service Manager นะครับ ส่วน รอนี่ก่อนนะครับ แต่เนี้ยมันปกตินะครับคือปกติทั่วไป นะครับ หรือใครที่จะเข้าที่ Server Manager ก็ได้เลยนะครับมันก็สามารถจะไปโยงถึงตัวนี้ได้เลยนะครับแต่ผมเข้ามา2อย่างแล้วกันนะครับจะให้ดู เพื่อจะแยกกันดูด้วย ผมมาดูที่ site นะครับ อันนี้ site มันเปิดอยู่นะครับเดี๋ยวผมทำให้ site มันมีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะ stop site คราวนี้ผมก็จะมาแก้ตรง เว็บเซิร์ฟเวอร์เนี่ยครับ คือมัน service บางตัวมันถูกปิดอยู่นะครับ มันก็ไม่สามารถจะ เปิด site ตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับมันจะมี service บางตัวที่ปิดอยู่นะครับผมคลิกรอสักครู่หนึ่งนะครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับ IP หรือไม่บัง ขึ้นก่อน โอเค นะครับ โอเคมาละนะครับอาจจะเล็กๆนิดนึงนะครับเพราะทำ2โปรแกรม อย่างตัวนี้ย่อๆนิดหน่อยก็ได้นะครับมันก็ไม่ค่อยดูอะไรมากเพราะตัวนี้ไม่ได้ ไปแต่งอะไร โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะปิด service ตัวนี้นะครับ World อะไรวะ World Site เหรอ เว็บอะไรนี่แหละ service ตัวนี้แหละนะครับผมจะ stop service ตัวนี้ นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ พอ stop เสร็จนะครับผมปิดตัวนี้อยู่นะใช่ไหมผมจะเปิดนะครับ จะคลิกขวาแล้วก็เลือกตรงนี้ start ก็ได้หรือว่าคลิกที่ site แล้วก็เลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ <coughs> ผมกดเนี่ย มันจะขึ้นอย่างนี้ทันทีเลยนะครับ ว่า ไอ้ตัวเนี้ย service ตัวเนี้ย มัน stop อยู่นะนะครับเราต้องไปเปิดมันนะครับ <coughs> เนี่ยมันบอกว่าไม่สามารถจะเปิดหรือสตาร์ทไอ้ตัวหรือใช้งานตัวนี้ได้นะครับ The World อะไรเนี่ย นะครับเนี่ยตัวนี้แหละ นะครับตอนแรกผมก็งงเฮ้ยมันเปิดยังไงวะ คือลองไปศึกษาตามเน็ตนะครับ แล้วก็ไป มั่วๆนะครับแล้วก็ถามน้องมอสน้องมอสก็บอกว่าพี่ไอ้ service ตัวนี้มันชนกันนะครับ ก็เขาบอกไกด์มาประมาณนี้บอก service ไอ้ตัวที่บอกเนี่ยมันชนกันอะไรเงี้ยให้ไปปิดซะนะครับ แต่แท้ที่แท้มันถูกปิดอยู่นะครับ ก็ขอบคุณน้องมอสจริงๆนะครับแต่ก็บอกไม่ถูกแต่ก็เป็นไกด์ให้พี่อ่ะให้ได้มารู้ว่ามันเป็นตรงนี้นะก็มาบอกกับทุกคนนะครับเผื่อใครเป็นอยู่นะครับหรือว่า ใครที่มีปัญหาทางด้านตรงนี้ หาวิธีเปิดไม่ได้นะครับ ตอนแรกผมหาวิธีเปิดไม่ได้นะครับก็เลยโทรถาม เจ้าของ VPS นะครับคือเจ้าของเขาบอก เขาก็มาแก้ให้ แล้วเราก็ไม่รู้เนาะว่ามันแก้ยังไงนะครับก็เลยต้องศึกษาเองเผื่อ มีใครเป็นหรือว่าใครเป็นอยู่นะครับก็ดูคลิปนี้ก็แก้ไขได้นะครับ โอเคเนี่ยมันเปิดไม่ได้นะครับกดอีกทีกี่ทีแม่งก็เปิดไม่ได้นะครับ แต่แท้มันก็มีเขียนบอกนะว่า service ตัวเนี้ยมันถูกปิดอยู่นะครับ is stopper นะครับไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะครับก็ไม่เก่งอังกฤษ นะครับ โอเคผมไปดูไปดูมานะครับมาที่เว็บเซิร์ฟเวอร์เฮ้ยอะไร service มันปิดอะไรอยู่วะนะครับก็มอสบอกว่ามัน มีประมาณว่า service มันซ้ำกันนะครับไปปิด service ตัวนั้นนะครับพี่ก็ลองมาดูนะครับ ไอ้ service ตัวไหนวะตัวนี้เหรอลองมาดูดิ อ๋อตัวนี้เองมันปิดอยู่มันก็ปิดอยู่แล้วเนี่ยนะครับทำไมมอสบอกว่าให้เปิดให้ปิดเลยวะ แต่ลองเปิดดิ start service ตัวนี้ นะครับผมก็ลองเปิดดู มันก็ได้นะครับ ก็เอามาบอกต่อทุกคนนะครับไม่ได้มาว่ามอสว่าผิดนะก็คือมอสเป็นประมาณว่าไกด์นำทางให้พี่ทำได้นะครับอย่าเข้าใจผิดอย่าเข้าใจผิดนะครับเข้าใจผิดเดี๋ยวยิงเซิร์ฟพี่นะ <laughs> โอเคนะครับ ก็เปิดแค่นี้เปิด service ตัวนี้นะครับ ก็ service ตัวไหนมันปิดอยู่ก็เปิดให้หมดนะครับ นะเปิดให้หมดเปิดให้หมดแค่นั้นแหละ ก็กด restart ดูนะครับโอเคก็สามารถเข้าได้ปกติ ก็มีประมาณเท่านี้สำหรับการ แก้ไขปัญหานะครับเล็กๆน้อยๆนะครับมันเล็กๆน้อยๆก็จริงแต่มันจะสำคัญนะครับเพราะว่ามันจะไม่สามารถเข้า launcher ได้นะครับคือไม่สามารถ login ได้ไม่สามารถทำหาอะไรได้เลยถ้าเกิดตรงนี้มีปัญหานะครับ หรือว่ามัน stop อยู่เนี่ยตรงเนี้ยสำคัญนะครับ โอเคเพราะว่าเครื่องอื่นจะไม่สามารถเชื่อมต่อมายังเครื่องเราได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันถูก stop อยู่ก็คือเหมือนปิดใช้งานอยู่มันก็ไม่สามารถเชื่อมต่อได้กับเครื่องอื่นนะครับ เพราะว่าเครื่องเราเป็นเครื่อง VPN ตัวนี้เป็นเครื่องเปิดใช่ไหมก็ต้องเชื่อมต่อมายังตัวเครื่องนี้เพื่อทำการ อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับโอเค ก่อนสำหรับ ความรู้ที่ใครไม่รู้นะครับหรือว่าใครไม่ค่อยเคยเป็นนะครับเผื่อเป็นไว้ให้เผื่อดูไว้นะครับเผื่อเราเป็นหรือว่าเผื่อคนอื่นเป็นนะครับ เราก็ส่งต่อความรู้ที่เราได้มีประสบการณ์ มาให้น้องๆเพื่อนๆนะครับพี่ๆ มาให้นะครับ ก็นี่ก็เป็นบทเรียนเล็กๆน้อยๆสำหรับการ ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับแต่มัน ทุกปัญหาย่อมมีทางออก นะครับ คืออย่ารีบร้อนอย่าร้อนมากคือโอ้ไม่เอาแล้วไปไม่ทำแล้วเซิร์ฟเวอร์ WarZ แม่งยากชิบหายอะไรเงี้ย เมื่อก่อนผมก็คิดนะครับว่ามันยากนะครับกว่าผมจะสามารถทำเป็นอะไรขนาดนี้นะครับ ใช้เวลา 3-4 ปีนะครับ3-4 ปี นะครับในเวลาเนี้ยผมไม่ได้แบบตั้งใจอะไรถึงขนาดนั้นนะครับ จะมาตั้งใจจริงก็คือ3 ปีครึ่งเกือบจะ4 ปีแล้วนะครับคือมาตั้งใจ ใน3 ปีครึ่งหลังนะครับ แต่ทุก ตั้งแต่1 ปีถึง4 ปีเนี่ยผมก็ศึกษาตลอดแต่ไม่ได้เจาะจงไม่ถึงก็แบบ มานั่งศึกษาอะไรขนาดนั้นนะครับแต่มาศึกษาจริงๆเนี่ย3 ปีครึ่งนะครับ ส่วนอีกครึ่งปีก็ เริ่มบรรลุนะครับตอนนี้ก็บรรลุ ไม่ถึงกับหมดนะครับแต่ก็เปิดเซิร์ฟได้เปิดเซิร์ฟให้คนอื่นได้ นะครับคนอื่นจ้างเปิดก็เปิดให้ได้นะครับลงของก็ลงให้ได้ นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นความรู้ติดตัวเราไปนะครับ เป็นความรู้ติดตัวก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ โอเคก็เป็นความรู้ที่ผมได้ประสบมาแล้วก็มาแชร์ความรู้ให้กันแล้วกันนะครับเผื่อใครเป็นอยู่ ก็สามารถนำคลิปวิดีโอนี้ ไปแก้ไขได้นะครับโอเคก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ stop ก่อน